โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมลูคินานั่นเองนะครับผมก็จะกลับมาเล่น Minecraft ในรอบ 1-2 ปีนั่นเองนะจ๊ะ เนื่องจากเราหายไปเป็นเวลานานเราก็จะกลับมารื้อฟื้นความทรงจำนิดนึงนะครับ โอเคผมก็อย่างแรกที่ต้องทำใน Minecraft เลยก็ต้องทำการตัดไม้นั่นเองนะครับเพื่อเอาไปทำพวกอุปกรณ์ไม้ต่างๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบเป็น pickaxe เป็นขวานเป็นอะไรต่างๆนานานะครับที่เป็นอุปกรณ์ไม้นะครับ โอเคเราก็จะตัดไปเลย ให้มันหมดต้นเลย โอเคครับหลังจากผมตัดไม้เสร็จแล้วก็จะมาทำเป็น oak plank นะครับแล้วก็มาทำเป็นโต๊ะ craft นั่นเองนะครับผมนี่ มา แล้วก็ craft เป็นไม้ stick นะครับ ยังงงๆนิดหน่อยทุกคนยังอ๋อลืมโต๊ะ craft ยังไม่เข้ามือดีนะครับ แล้วก็ craft เป็นนี่แหละที่ขุดนะครับ แล้วก็เราจะเอาไปขุดหินก่อนนะครับเพื่อไปทำเครื่องมือ หินต่างๆนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ทำเตาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคหลังจากที่ผมขุดหินเสร็จนะครับก็จะมา craft ของกันเลยนี่เลยเป็นอุปกรณ์หินนะครับแต่ขอมา craft ไม้ stick ก่อนมันจะไม่พอ อย่างแรกก็นี่ครับเป็นดาบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เป็น pickaxe ละกันนี่ ปึ๊บ แล้วก็เป็นขวานกดไม่ได้อ๋อลืม <laughs> ลืม ตัวทีแล้วก็เดี๋ยวขอจัดของนิดหน่อยอันเก่าทิ้งไป จัดของสักครู่นะครับ แล้วก็มาเรียงกันใหม่ โอเคก็ต่อไปก็จะขุดถ่านนะครับผมเอาไปใช้ในการเผาแร่เผาอาหารอะไรอย่างนี้นะครับทำคบไฟคบเพลิงทอชนั่นเองนะครับ โอเคแล้วขอขุดสักแป๊บหนึ่งละกัน โอเคผมหลังจากที่ผมขุดถ่านเสร็จนะครับผมก็เดินสักพักหนึ่งเพื่อมาหาที่สร้างบ้านนั่นเองนะครับตั้งรกฐานนะครับก็เจอแล้วที่หนึ่งนะ ก็อยู่ตรงนู้นเลยผมต้องข้ามแม่น้ำไปนะครับ โอเคพอผมข้ามมาแล้วก็นี่เลยแถวนี้เลยทุกคนผมก็ตั้งรกฐานที่นี่เลยนะครับ แต่ว่ามันต้องปรับพื้นที่สักนิดสักหน่อยนั่นเองก็ มา นี่เลย auto craft โอเคแล้วเราก็จะ craft เตาเผานะครับนี่ แล้วก็เอามาวางแล้วก็เผาแร่ที่เราไปแอบขุดมานะครับ เพื่อทำเป็นที่ตัดขนแกะเราจะได้ไม่ต้องฆ่ามันนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการเคลียร์พื้นที่สักนิดหน่อย ให้มันดูโอเคขึ้นแล้วกันนะครับผม โอเคอย่างแรกก็ต้องมาเริ่มทำการตัดไม้กันก่อนนะครับผม เพื่อเคลียร์ต้นไม้ออกให้นะครับมันจะได้แบบดูโล่งๆนะจ๊ะ โอเคครับแล้วก็เราจะมาหาเป็นเมล็ดข้าวนะครับเพื่อเอาไปทำฟาร์มนั่นเองนะครับ เราจะได้แบบมีข้าวกินอะไรอย่างนี้ โอเคหลังจากที่ผมหาเมล็ดข้าวเสร็จนะครับ ก็มานี่เลย มาเริ่มทำแปลงผักนะครับผม มาเริ่มแบบทำแปลงให้มันพอดีกับ เมล็ดพันธุ์ที่หามานั่นเองนะครับผม ก็มีประมาณ 35 ผมก็จะเจาะ ช่องให้มันครบ 35 พอดีนะครับ โอเค ครบแล้วก็เริ่ม เดี๋ยวเราเริ่มปลูกเมล็ดกันเลยนะครับ แล้วก็เราจะได้จะถุยจะได้ไปทำอย่างอื่น เชื่อลิ้นแม่งพันกัน <laughs> โอเค แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆเนี่ย โอเคผมหลังจากปลูกผักเสร็จนะครับผมก็จะมาหาเหมืองลงสักหน่อยก็เลยเจอตรงนี้นะครับ ก็ ขอลองขุดลงสักนิดหนึ่งแล้วกันว่า มันจะมีแร่อะไรให้เราหรือเปล่านั่นเอง โอเคครับผมก็ผลสรุปก็คือ <laughs> ข้างล่างไม่มีแร่ห่าอะไรเลยทุกคน คือแม่งตันทั้งสองทางเลยแป๊บนึงเดี๋ยวผมพาไปดู ไปไอ้ที่ฝั่งนี้ก็ตันทุกคน คือแบบมันตันตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็ดูข้างหลังนะ เชี่ย แม่งไม่มีถ้ำให้ลงเลยเว้ยแบบแม่ง ปิด ผมก็เลยข้ามมาอีกเกาะหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาหาถ้ำลง ซึ่งตรงนี้ผมเห็นเหมือนจะเป็นถ้ำแล้วก็เจอบักแมงมุมตัวหนึ่งนะจ๊ะ ไม่รู้ที่ว่าเป็นด้วยความผมทำบุญเยอะหรือว่าเป็นความหล่อเทพบุตรนะครับ ก็แบบเจอกรงสปาวซอมบี้เฉยเลยทุกคน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้าง ผมก็ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขอฆ่าซอมบี้แป๊บ แล้วก็ปักท็อตไปเลย ไม่ให้มันเกิด มันจะเกิดทำไมวะไอ้ไก่ นี่เลย ปักให้หมด แล้วก็ มากันเยอะจังวะ โอเค แล้วก็จะเช็คของนิดนึงนะครับ ว้าว โอเค ก็กะว่าจะลงเหมืองก็ขอเอาของในตัวเก็บแป๊บนึงละกัน แล้วก็เมื่อกี้ผมเอาของเก็บนะครับ ก็เลยแวะลงมาในเหมืองนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวนะ ขอขุดเหล็กก่อน โอเค ขุดกลับไปบ้านด้วยนะครับ เพราะว่า อนาคตเราอาจจะได้ใช้แบบ เยอะๆเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เนี่ยทุกคนพอขุดเหล็กเสร็จใช่ปะผมก็มาเจอไอ้ลูกเนี่ย มันคืออะไรส้มหรืออะไรไม่รู้อะ ผมก็เลยไม่ได้สนใจ ผมก็เลยมาลงเหมืองต่อเลยก็ อันนี้ผมก็เดินไปดูข้างหน้ามาแล้ว มันก็เป็นทางตันๆนะครับ แล้วผมก็ไปเจอเหมือนไบโอมอะไรไม่รู้ทุกคน มันอะไรไม่รู้แต่มันเป็นต้นไม้ มันมีพวกพืชพวกอะไรไม่รู้เต็มเลยอะ แต่ผมไม่ได้สนใจไง คือผมมาเอาแร่ไง เนี่ยทุกคนแบบ โคตรกว้าง แล้วผมก็ได้สำรวจไปสำรวจมานะ ผมก็มาเจออะไรเนี่ย ไอ้เนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> ขี้ตะไคร่เหรอ ไม่รู้มันคืออะไรทุกคน ผมก็ ไม่รู้ทำอะไรได้ ผมก็เลยไม่ได้เก็บมานะครับ แต่ว่าข้างหน้ามันดูน่าไปมากเลยทุกคน แต่ผมว่าน่าจะเสียเวลา เรากลับไปขุดลงขุดแร่เราก็กลับบ้านกันดีกว่า แบบไปหาขุดแร่แล้วกันที่ผมเดินผ่านมานะครับ เอาตรงไหนวะ เนี่ย โอเค แล้วก็มาขุดเหล็กก่อนนะครับผม ซึ่งแร่ก็เจอเยอะเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวขอขุดเหล็กนะครับ แล้วก็มาเก็บทองนิดนึง ขุดไป ขุดไป แล้วก็มาเก็บเป็น redstone ตรงนี้นะครับ เอาไปใช้ทำวงจรนะครับผม แต่ไม่รู้วงจรใช้วงจรทำวงจรอะไรบ้างนะ โอเค แล้วก็หลังจากที่ผมไปแซดแร่ข้างล่างเสร็จนะครับ ก็กะว่าจะขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็เอาของเป็นบางส่วนนะครับผมกลับบ้านนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะไปจบคลิปกันนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวขอ ทำการ ยกของกลับบ้านแป๊บหนึ่ง โอเค ก็พอมาถึงบ้านก็กะว่าจะ มาแยกของก่อนนะครับ แล้วก็นอนให้มันเช้านั่นเองก็เดี๋ยวนะปลูกอ้อยไว้ก่อน โอเค แล้วก็ผมได้คราฟกล่องมานะครับ แล้วก็เอามาแยกของนิดนึงนะครับ ตอนนี้ใส่ของมั่วๆไปก่อนนะ แล้วก็ผมจะแยกอีกทีหนึ่งนะกัน โอเค นี่ โอเค แล้วผมก็คราฟเตามาอันนึงนะทุกคน เอาไว้ไอ้นี่นะ เผาแร่ที่ผมขุดมานะครับ เอาไว้ใช้เนาะครับ กงครับเกาะก็เผาไปเลย โอเคครับผม สำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมกล่าวว่า part หน้านี่จะมาสร้างบ้าน แต่ว่า ไม่รู้จะสร้างบนต้นไม้ดีไหม หรือว่าจะสร้างข้างล่างดี โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแหละ บ๊ายบาย ชุบว่า